สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเหมาไม่หมดนะครับ มหาเก้าไม่ใช่ช่างรับเหมานะครับก็เลยเหมาไม่หมดครับ วันนี้พบกับอาจารย์สุชาติครับ มาชมกระดานที่หนึ่งครับ วันนี้สู้เต็มที่5กระดานครับ เหมาได้แต่ไม่หมด เป็นยังไงครับ ก็สู้เต็มที่เลยครับ ไม่ได้ยั้งมือแต่บางครั้งก็พลาดนะครับพลาดตาไหนติดตามชมครับ กระดานที่หนึ่งโปรแกรมอาจารย์วินหรืออาจารย์สุชาตินี้เดินไวนะครับเดินไวมากๆเราต้องคิดด้วยถ้าไม่คิดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับกระดานที่หนึ่งกระดานที่หนึ่งนะครับก็เหมือนจะเพลียงพล้ำแต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยครับกินคนละตัวได้เปรียบครับเขากินฟรีนี่นะครับกินฟรีแล้วยังไงก็ได้เปรียบไปไม่รอดแล้วก็อาจารย์สุชาติด่านนี้นะไปไม่รอดแน่ๆนี่ครับโหขอดเลยอาจารย์สุชาติครับสัญลักษณ์ครับเราเรียกอาจารย์เพราะว่าเป็นระดับเซียนมหาเก้ามาทีหลังนานนะครับแลกแล้วครับจัดการอย่างนี้ก็เสร็จโกแล้วครับเสร็จมหาเก้าแน่ๆนะเพราะว่ามาฮอตตัวเดียวหรือจะรับมือได้นะครับนี่ครับขยับไปเข้าฮอตครับเข้าฮอตได้ก็จะปรับเซียนวินเลยนะครับเราไม่ให้แทรกกินนะครับถ้าแทรกกินก็แย่เลยนะครับขยับไปนะครับขยับไปเรื่อยๆเข้าฮอตได้เมื่อไรเข้าฮอตตัวที่2ได้เมื่อไรก็ปรับอาจารย์วินแพ้ไปเลยนะครับเข้าฮอตครับเข้าฮอตเรียบร้อยครับขึ้นนำ 1-0 ครับมาชมกระดานที่2นะครับมหาเก้าขึ้นนำ 1-0 แล้วนะครับกระดานที่2จะเป็นอะไรไหมมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ อ้าวไปแล้วครับเข้าฮอตเหมือนกัน อย่างน้อย เซียนสุชาติก็ เข้าฮอตลำบาก หรือไม่ก็เข้าไปก็โดนกิน น่าโดนฆ่านะเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ยังลงมาอีกให้กินฟรีนะครับ
Hmm.
กินฟรี นะครับ จัดการเลยครับกินฟรี ขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานที่3รู้สึกว่าง่ายๆอยู่แล้วครับ เจอโปรแกรม หรือจังหวะที่ เซียนสุชาติเล่นไว้ไม่หนักนะครับ ก็จะจัดการเอา นี่ครับ กระดานนี้เป็นยังไง ครับ ขยับไป นี่ตอนนี้เสียดายนะครับ นี่ถ้าโยนให้กินนะถ้าโยนให้กินนี่ จัดการเสร็จเลยนะครับ ไม่โยนนะตอนนั้นเผลอมากๆ แบบนี้ก็เลยหมากก็เลยทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ทำไงนะครับ หลบไปก่อน หลบมานะฮะ สุชาติก็ตามมาเหมือนกันนะครับ เดินกันไปฉากกันไปฉากกันมาทำอะไรไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละครับ
Hmm.
เลย ปรับให้เสมอกันครับ มาชมกระดานที่4เลยนะครับ กระดานไหนที่เล่น ไปเล่นมาเดินไปเดินมาไม่ทำอะไรกันก็ ปรับให้เสมอกันนะครับ เหมือนนักมวย ถ้าไม่ทำอะไรกันสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับกระดานนี้เป็นไงครับ ก็เล่นกัน5กระดานนะครับเหมาได้ไม่หมดนะ แต่ว่า นะครับจัดการแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับเป็นลวดลายมากนะครับลวดลายมาก แต่ว่า <laughs> ลงทุนเยอะขนาดนั้น นะครับก็ไปไม่รอดแล้ว ลงทุนขนาดนั้นนะครับก็ต้อง แพ้อยู่ดีสำหรับเซียนสุชาติครับ มหาเก้านี้ห่าง 3-0 ครับ ชมกระดานที่ 5 กระดานสุดท้าย นี่ครับ เล่นกันสนุกสนุกครับ ไม่ใช่การพนัน ไม่ใช่เกมการพนันนะครับ แต่ว่าเป็นเกมสนุกใช้สมองฝึกนะฮะ เรียกว่าฝึกเชาไหวพริบปฏิภาณ แก้ปัญหา นี่ครับ มา จัดการเลยครับ สวยครับ หลบไว้ก่อน เขาฮอตไล่กิน นี่ครับ ไล่กินได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้กิน กระดานนี้ตั้งใจว่าจะจัดการโดยตรงแล้วครับ มายังไง ครับ ยึกยักยึกยักอยู่ตรงนี้แหละครับ นะครับ เอาแล้วครับ <coughs> เปิดทางเข้าฮอตบ้านนะครับคราวนี้ เข้าฮอตเลยครับ แหม่ไม่กล้านะ ฆ่าเลย ในจังหวะฆ่าเลย คิดนี่ครับฆ่าแล้ว เรียบร้อยเลยนะครับ สกัดป้องกันตัวให้ดี อย่าให้หมากบริวารเสียหายตายฟรี ไปนะครับ ไปเข้าฮอตตัวที่2ให้ได้ สุดยอดครับ ไป เข้าฮอตตัวที่2ได้นะครับ คราวนี้ก็สบายนะครับ สบายถือว่าสบายแล้วกัน ลองดู เดินยึกยักไปยึกยักมาได้สักเท่าใดก็ลองดูนะครับ เข้าฮอตเป็นตัวที่3เอาฮอต3ตัวแล้วสบายครับ จัดการเลย เรียบร้อยแล้วครับ จบมหาเก้าชนะขาด 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ